กันไปหมดแล้วนะ
ทำเลทองมากเลยนะนี่ใครคลั่งรักน้อง Snoopy นี่ต้องไปที่นี่เลยนะ
เออต้องไปนี่โอ้โหมีเพื่อนอยู่
นี่
Busch Garden อยากไปใกล้ๆ
บุชการ์เด้น
ใครกลัวไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปสวนสนุกอ่ะคือไม่จริงเลย
ลูกค้าเยอะแน่นอนหนูไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ สนุปปี้ Planet ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
แพลเน็ตที่ใหญ่ที่สุด
Kings Dominion นะคะ King
โดมิเนียนอันนี้อยู่ที่ปารีสหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่พี่ฝ่ายก็คืออยู่ที่นี่นะคะ ตรงนี้เลย
อ่า
ปึ๊บ นี่ก็คือรัฐเวอร์จิเนียนะคะ
อยู่ อ่า
อยู่ในเมืองชื่อว่าดอสเวล
อืม
ดอสเวลที่เวอร์จิเนียตรงนี้นะ
ค่ะ
จากที่เห็นนะน้องๆ ตรงดาวสีแดงตรงนี้จะเห็นว่าเขาอยู่ฝั่ง
ค่ะ
East Coast ใช่ไหมคะ
East Coast
ซึ่งมันจะใกล้กับที่ท่องเที่ยวต่างๆ แบบเยอะมากๆนะ
เป็น อยู่ใกล้จุดแลนด์มาร์คเยอะมากแล้วพี่อิ่มทำเลดีมากเลย
ใช่อ่ะเรามาดูกัน
ค่ะ
ว่ามันใกล้ตรงไหนบ้าง อ่ะ อันนี้คือ Kings Dominion ใช่ไหม
ซูมเข้าไปหนึ่ง
นี่ตรงนี้ปุ๊บ เอาที่ใกล้ที่สุดก่อนที่น้องๆต้องนั่งเครื่องบินไปลง
ค่ะ
นะคะ ก็คือ Richmond
อ่า
เป็นเมืองเจริญเลยที่นี่มีสนามบินอยู่ที่นั่น พอบินไปลงปุ๊บ ต่อแท็กซี่อ่ะ30 กว่านาทีถึง King Dominion เลย
อืม เป็นเมืองหลวงของเวอร์จิเนียเลยใช่ไหมริชมอนด์
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
ตรงเนี้ย Richmond แล้วถัดลงมาข้างล่างก่อน เมืองที่ใกล้ๆ
นี่
อันนี้ใกล้ๆเลย
วิลเลียมเบิร์ก
วิลเลียมเบิร์กเป็นยังไงพี่ฝ้าย
นี่เลยขออีกหนึ่งคลิก
เบิร์ช
มีสวนสนุก Busch Garden
ใช่ค่ะในส่วนของเมืองวิลเลียมสเบิร์กอะค่ะ
อันนี้
คือเขาจะมีสไตล์เป็นแบบเหมือนอังกฤษนะคะ
ค่ะ ใช่เพราะว่ามันจะเป็นเมืองที่ตอนที่คนอังกฤษเนาะเขาอพยพเข้ามาที่อเมริกาเนี่ยเขาจะอพยพมาลงที่เมืองนี้เมืองแรกเลยเพราะฉะนั้นบรรยากาศหลายๆอย่างก็จะมีความเป็นยุโรปใช
ใช่สถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
่
ต่างๆ ก็จะมีแบบเมืองจะยังสวยร่ม่รื่น
ใช่ ใช
แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่แล้ว
หลักๆเลยคือสวนสนุก
ใช่
Busch Garden
ใช่แล้วอันนี้เป็นสวนสนุกที่สวยที่สุด30
ใช่ค่ะ
ปีเลยพี่อิ่ม
ใช่สวยที่สุดในโลกนะคะอันเนี้ยซึ่งถ้าใครมีเพื่อนคนไหนจอง
ใช่
Busch Garden ไปแล้วอยากจะไปอยู่ใกล้ๆเพื่อน
ใช่แล้ว
ก็คือจอง King Dominion ไปได้นะคะ
ที่นี่เลยแนะนำนะคะ
ใช่แอบบอกอีกอย่างหนึ่งสวัสดิการของทั้งสองที่เนี้ยคือดีมากๆ เพราะว่าเขามีการเหมือนแบบว่าให้พนักงานของทั้งสองที่อะค่ะ เข้าไปเล่นในสวนสนุกอะแบบสลับกันได้ฟรีอะเอ
อ่าเจ๋งมากเลยนะก็คือแบบอีกที่หนึ่งจะเป็นที่ที่แบบบรรยากาศสวยส่วนอีกที่หนึ่งเป็นที่ที่แบบเครื่องเล่น extreme อะไรอย่างเงี้ย
อ ใช่ค่ะ extreme เครื่องเล่นแล้วก็แบบมีสนุปปี้ด้วย
เอ้ย
นะคะ ถัดลงมาอีกน้องๆ อันนี้คือที่ที่ขาดไม่ได้จริงๆ คนที่ไปเวอร์จิเนียคือต้องไป ก็คือเวอร์จิเนียบีช
อ่า
นี่จากในรูปจะเห็นว่าสวยมากๆ
ไปใส่ชุดบิกินี่แซ่บๆสักครั้งหนึ่งใน
ไปแบบใครเล่นอะไรนะเซิร์ฟสเก็ตอ่ะก็ต้องไปเล่นริมทะเล
เออ ใช่
ก็เนี่ยต้องไปนะคะใช่
ต้องไปลองนะ
ทีนี้ถัดขึ้นข้างบนบ้างยังไม่หมดนะ
อ่ะ
ที่ที่ใกล้สุดเลยเนี่ย วอชิงตันดีซี
อ่า
ถ้าขับรถจาก King Dominion ไปแค่ประมาณ2 ชั่วโมงก็ถึงละ
โอ้อันนี้ต้องไปเหมือนกันเป็นเมืองหลวงของอเมริกาเลยนะแบบเข้าไปดูบรรยากาศของเขาเนาะทำเนียบขาวเป็นยังไง
ใช่ใช่ค่ะใครชอบแบบเป็นสาย
อะไรใดๆประมาณนี้
museum อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปได้เลยที่นี่นะคะ
อืม
ขับรถไป
ใช่
ซึ่งน้องๆไปในระหว่างทำงานก็ได้ ไม่ต้องรอแบบสิ้นสุดงานค่อยไปนะคะ
อ่ะ ใช่ใช่
เพราะมันไปแบบวัน เช้าไปเย็นกลับอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
เออ ปีโอ้ยหมายความว่าถ้าหนูเป็นเด็กปีหนึ่งปีสองปีสามนี่หนูก็
อืม
มีวันหยุดก็ไปเที่ยวได้เลยไม่ต้องรอช่วงสิ้นสุดโครงการอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้ถัดมาคือก็เป็นที่ที่น้องๆอ่ะมักจะนิยมไปเที่ยวกันนะคะก็คืออย่างนิวเจอร์ซีย์ซึ่งในนิวเจอร์ซีย์เนี่ยก็จะมีเมืองที่ฮอตฮิตมากๆชื่อว่าแอตแลนติกซิตี้พี่ฝ้ายแอตแลนติกซิตี้เนี่ยมันเป็นเหมือนลาสเวกัสของฝั่ง
อ่า
East Coast เลย
อ่าแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นคาสิโนอีกฝั่งหนึ่งเป็น outlet โอ้โห
Outlet ก็คือตรงเนี้ยก็คือไปเที่ยวได้โดยจริงๆน้องๆอ่ะไม่จำเป็นต้องนั่งเครื่องบินเลยนะก็คือนั่งรถไฟแอมแทร็กเนี่ยก็ถึงเลยแล้วนอกจากนิวเจอร์ซีย์เนี่ยก็ยังมีนี่ฟิลาเดลเฟียอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ อืม อ่าเมืองแห่งประวัติศาสตร์และคลังประกาศเสรีเอ๊ะเสรีภาพ
เออระฆังแห่งอิสรภาพ
ไม่ เออเอา
นะคะที่ฟิลาเดลเฟีย
จำสับสนกันละอืม
มีแบบทั้งมหาลัยทั้ง museum ต่างๆเยอะมากทางด้านประวัติศาสตร์นะคะและ
ใช่ มันสวยเป็นเมืองที่สวยมากต้องไปดูสักครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่และอีกที่หนึ่งที่จะที่ขาดไม่ได้
นิวยอร์ก <laughs>
นิวยอร์กเออทุกคนก็ต้องไปเที่ยวนิวยอร์กนี่แหละคือ
เออ
ก่อนกลับเนาะก่อนกลับเออก็ต้องไป
สักครั้งเนาะเออ ไปเหยียบนิวยอร์กซิตี้สักครั้งหนึ่งไปดูไทม์สแควร์ไปดูเทพีเสรีภาพ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเคเรารู้จักไอ้ตรงนี้ที่ทางอะไรบนแผนที่กันไปหมดแล้วเนาะ
นี่โอ้โหแบบทำเลทองมากเลยนะนี่ใครแนะนำเลยสำหรับปีหนึ่งปีสองปีสามอันนี้ก็คือแบบได้เก็บแลนด์มาร์คแบบ
อืม ใช่ค่ะ
เยอะมากจริงๆแบบไม่ต้องรอแบบช่วงที่เราจบแล้ว
ใช่ ใช่ทีนี้เรารู้จักแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรไงเดี๋ยวเราไปรู้จักในสวนสนุกกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ อ่า
อ่า
อุ้ยน้องสนุปปี้
ใช่ที่King Dominion นะคะได้รับแบบขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่มี Snoopy Planet ใหญ่ที่สุดในโลกในโลกเลยนะ
โอ้โห
ก็คือในเครือ Cedar Fair ทั้งหมด 14 สวนสนุกเนี่ยเขาจะมีสนูปี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ King Dominion เนี่ยมีสนูปี้ในโซนเนี้ยใหญ่ที่สุด
อุ้ยน่ารัก ใครข้างรักน้องสนุปปี้นี่ต้องไปที่นี่เลยนะ
เออต้องไป
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เออนี่ค่ะ ในรูปแล้วก็นอกจากโซนสนูปี้ก็ยังมีโซนเครื่องเล่นของผู้ใหญ่ด้วยเนาะของแบบเด็กวัยรุ่นก็จะมีเครื่องเล่น extreme ต่างๆนะคะ
อืม แต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะไปเล่นสนุปปี้นี่แหละชอบ
อ่า นี่เดี๋ยวให้ดูแผนที่นี่โอ้โหมีแบบเยอะแยะมากมายนี่แล้วจะไอ้เครื่องสีแดงตรงนี้นะ
<laughs> นี่ อ่า
ใครชอบแบบสาย extreme นี่ ต้องไปเล่นต้องไปลองดูนะเออโอเคค่ะ
อ๋อ น้องๆจาก Busch Gardens ที่ได้แอบไปเที่ยวที่ King Dominion ปีนี้ก็บอกว่าเครื่องเล่นที่นี่แบบสุดยอดมากใช่
โอ้สุดยอดมากใช่ อย่าลืมใครมีเพื่อนอยู่บุชการ์เด้นอยากไปใกล้ๆคิงโด
Busch Garden King Dominion เลย
ได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาเปิดรับตำแหน่งอะไรบ้าง
อ่า
ตำแหน่งแรกก็คือ merchandise นะคะ merchandise เนี่ยก็คือขายของขายเสื้อขายตุ๊กตาอยู่ในนั้นเนาะแล้วบางทีเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่แบบว่าเวลาลูกค้าเล่น
นี่ ใช่แล้ว
roller coaster เสร็จลงมาแล้วมันจะถ่ายรูปตอนเราแบบหน้าหัวเหวออ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่เออเออเออ
แล้วก็จะมีรูปเป็น souvenir ใช่ไหมคะน้องๆก็มีอยู่ในจุดนั้นในการขายรูปอะไรพวกนี้ด้วย
อ่า ใช่หรือว่าแบบถ่ายรูปเพื่อนไปเล่นก็คือแอบถ่ายเพื่อนไว้ <laughs> นี่ประมาณนี้
เอออะไรอย่างงี้ก็คือเป็นในลักษณะก็คือขายของเป็นแคชเชียร์ประมาณนี้นะ merchandise ถัดมาค่ะก็คือ
อ่ะ ใช่ค่ะ
game operator ค่ะ
นี่ตำแหน่งนี้นะคะโหเพื่อนร่วมงานแซ่บมาก
เออ
นี่ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยนะมองแต่น้องผู้ชายคนนั้นเลยอ่ะโอ้
game operator นะคะก็คือน้องๆเนี่ยยืนอยู่ตามซุ้มเกมต่างๆแล้วก็แบบว่าเชิญชวนลูกค้าพูดออกไมค์นะคะแล้วก็อธิบายกติกาต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องพูดภาษาอังกฤษเนี่ยได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็น
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ ใช่
ตำแหน่งที่สามารถแบบฝึกภาษาได้อย่างเต็มที่จริงๆ
ใช่อันนี้แบบได้พูดเยอะมากใครเป็นคนชอบพูดใคร energy เยอะๆนี่แนะนำตำแหน่งนี้เลย
ใช่ค่ะคือ game operator นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ยังไม่หมดนะพี่ฝ้ายมีอีก
อ่า มีที่ไหนอีกพี่อิม
นี่ ก็คือมีตำแหน่ง Food Service Associate ค่ะ
อ่า อุ้ยทุกที่นี่มีร้านอาหารเลยเนาะสวนสนุก
ใช่ทุกสวนสนุกต้องมีแบบขายอาหารนะเนาะ
เออต้องเติมพลังแหละไปเล่นเครื่องเล่นเหนื่อยๆมาอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ จากอย่างในรูปนี้อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือแบบว่าน้องๆเขาได้ไปขายไอติม Dipping Dot นะซึ่งมันมีแค่เฉพาะที่อเมริกา
อืม ของดีของเด็ดของอเมริกานี้ต้องไปลองจริงๆค่ะ
เออใช่ก็คืออย่างที่เห็นนะคะ ก็คือจะต้องรับลูกค้าเองด้วยว่าลูกค้าสั่งเมนูอะไรตักไอติมให้ลูกค้าแล้วก็คิดเงิน
อืม อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกลัวไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปสวนสนุกอ่ะคือไม่จริงเลย
ลูกค้าเยอะแน่นอนหนูไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วอันสุดท้ายเลยอันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับสวนสนุกก็คือ
Ride Operator นี่ก็คือคุมเครื่องเล่นทำงานมันจะมีหลายส่วนเนาะอาจจะได้คุมเครื่องเล่นน้องๆสนุปปี้อันนั้นด้วยเหมือนกันหรือว่าจะเป็นเครื่องเล่น
Ride Operator คุมเครื่องเล่นนะคะ
roller coaster ใหญ่ๆเลยก็คือได้คุมกันกั่บเพื่อนร่วมงานที่เป็นทีมอะไรเงี้ยอีกคนนึงคอยดูว่าเอ้ยเครื่องเรียบร้อยไหมพนักงานแบบดูความเรียบร้อยของguest
ใช ใช่
ที่เข้ามาเล่นอ่ะคาดเข็มขัดแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้สัญญาณเพื่อนอ่ะใดๆประมาณนี้
ใช่ค่ะ อ่า ใช่แบบทำงานกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นจะต้องคุยสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานตลอดนะคะ
ใช่
อย่างในรูปเนี่ยตัวอย่างคือแบบเป็นบ้านผีสิงเฮ้ย
ใช่แล้ว เอ้ยทำไมได้นั่งเครื่องแบบแล้วทำไมมันเป็นรถอย่างนี้อ่ะเราแบบ
เออ เออเป็น
ผ่าทะลุผีไปเลยอย่างนี้เหรอพี่
เอออะไรอาจจะเป็นอย่างนั้น
อ่าต้องไปลองเองที่ King Dominion
ใช่ทีนี้เรารู้ไปแล้วว่ารับตำแหน่งอะไรบ้างนะพี่ฟายเราไปดูเรื่องบ้านพักกัน
ค่ะ อืม อ่าที่อยู่
ใช่ ลักษณะของ Cedar Fair นะคะ ทุกๆอันเนี่ยก็จะเป็น dormitory เนาะก็คือจะเป็น
อ่าเป็นหอพัก
หอพักแบบเป็นตึกนะคะ เป็นตึกแล้วก็ในห้องอะค่ะก็คือเป็นเหมือนสไตล์เด็กมหาลัยอเมริกันอะเนาะพี่ฟายก็คือ
ค่ะ เออใช่
จะอยู่แบบร่วมกันนะคะแบบในห้องเนี่ยจะมีประมาณ4คน
อืม อืม
นะคะเป็นเตียง2ชั้น แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมห้องครัวห้องนั่งเล่นเนี่ยอยู่ข้างนอกนะคะนี่
อ่ะ ใช่ ก็คือได้มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆแบบต่างชาติเยอะเลยเนาะเหมือนผูกมิตรกันอยู่ในนั้นเลยได้เจอกัน่ได้คุยกันได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช เนี่ยจากเห็นตรงที่ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ไฟมีโต๊ะพูลมีไออันเนี้ยที่เตะบอลอะไรสักอย่างนี่เออ
อ่า เออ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 
ก็คือแบบปกติเวลา hang out กับเพื่อนฝรั่งหรืออะไรเงี้ยก็สามารถใช้ห้องส่วนกลางอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ได้เลย แล้วก็ห้องครัวก็คือสามารถใช้ได้เลย
นะเหมือนแอบได้ยินมาว่าบางที่มียิมด้วยนะ
ใช่ใช่บาง
ออกกำลังกายได้
ใช่คนไหนแบบเด็กผู้ชายคนไหนหรือว่าแม้แต่น้องผู้หญิงนะที่ชอบแบบฟิตหุ่น
อืม
firm ตลอดเวลาเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวเลย
อ่า ใช่
ทีนี้เรามาดูเรื่องภาพบรรยากาศร้านต่างๆที่น้องๆได้ไปทำนิดนึงพี่บอย
นี่โอ้โหร้านอาหาร
ใช่
อันบนสุดเลยคือร้านอาหารใหญ่มาก
ใช่ คืออันเนี้ยน้องอะถ่ายรูปเก็บกับไม้บีเลยนะ อันเนี้ย
อืม
จากร้านอาหารนะคะ แล้วรูปที่สองเลยก็เป็นซุ้มเกมนะคะ
อ่า
มีแจกน้องอะไรนะ อันนี้ยูนิคอร์น
เอ้ยน้องยูนิคอร์นน้องโพนี่น้องโพนี่
ใช่ ใช่ แล้วก็รูปข้างล่างนะคะ ถ่ายจากข้างหน้าสวนสนุก
อ่านี่
อันนี้น้องๆที่เป็นมีทั้ง food and beverage กับเสื้อสีม่วงก็เป็น ride operator นะคะ
ใช่ก็ไปมีส่วนสนามกีฬาให้ออกกำลังกายการเล่นบอลเล่นนู่นนั่นนี่กันได้นะคะ
ใช่ใช่ตรงสนามเนี้ยคืออยู่ข้างๆหอพัก
อืม
นะคะ เนี่ย แล้วก็มีอันนี้น้องๆถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ด
นี่ ใช่ก็ วันหยุดูว่างๆก็ไปเล่นสวนสนุกได้เอาเลยเอาให้ห่นำใจเอาให้เต็มที่
ใช ถ่ายรูปกับสนุปปี้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็
อ่า
เขาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นสนุปปี้ planet ที่ใหญ่ที่สุดในโลกน่ะ
Planet ที่ใหญ่ที่สุด อ่า
เรามาดูรูปคร่าวๆกัน โหนี่
นี่
เยอะมากๆจริงๆนะคะในโซน
อ่า
Snoopy Planet นี่โอ้โห
นี่
ใครเป็นสาวก Snoopy คือพลาดไม่ได้
ใช่แล้ว
นะแล้วก็ทีนี้ต่อมาจะเป็นรูปบรรยากาศตอนที่น้องๆเขาไปเที่ยววอชิงตันดีซีกัน
อ่า
นี่ถ่ายมาให้เลยนะคะคืออันเนี้ยไปเช้าเย็นกลับได้เลยอย่างที่พี่บอกนะ
นี่เลย
ถ้าใครแบบว่าใช่
2 ชั่วโมง
ถ้าใครอยู่ปี1ถึงปี3แล้วแบบกลัวว่าตอนจะสิ้นสุดงานเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาเที่ยวเยอะมันต้องกลับมาเปิดเทอมนะก็คือสามารถเลือกที่นี่ได้เลยเพราะมันไปเที่ยวได้ที่หลายที่แล้วก็เยอะจริงๆแล้วทีนี้ต่อมาอันนี้คือริชมอนด์
อืม ค่ะ ใช่แล้ว นี่อุ้ยเมืองสวยมาก
เจริญมากใช่สวยมากพี่ฝ้าย
อืม
ที่นี่นี่ อันนี้ก็ริชมอนด์นะ มองไป feeling นี่คือเหมือนที่แมนฮัตตันอยู่เหมือนกันนะ
อืม เออต้องไปถ่ายรูปละหนึ่งสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองก่อน
เออใช่ซึ่งแล้ว อยู่ห่างจากKing Dominion แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองตรงนี้
โอ้
วันหยุดก็ไปเที่ยวได้นะคะ
อ่า
ทีนี้เรามาสรุปข้อดี
ข้อดี
ของ King Dominion นะคะ ข้อแรกแน่นอนอยู่แล้วคือเป็นที่ที่แบบ the world largest peanut theme
อ่า
ก็คือ Peanut and Friends นะก็คือ Snoopy
สนุปปี้
ค่ะ
นี่แล้วก็เป็นสวนสนุกในเครือซีด้า แฟร์เนาะเพราะฉะนั้นเข้าเล่นเครื่องเล่นได้ฟรีทุกที่เลย
Cedar Fair ใช่ค่ะ แล้วก็หอพักราคาประหยัดนะคะพร้อมมีรถรับส่งไปที่ทำงานด้วย
แล้ว อ่า ฟรีอีกเช่นกัน
ซึ่งจริงๆมันอยู่ใกล้มากนะ จะเดินก็ได้แต่เขาก็ยังมีรถรับส่ง
เออ ใช่บางทีรีบๆแล้วรถไม่มาวิ่งเลย <laughs> ตื่นสายอะไรอย่างงี้วิ่งไปทำงานก็ทันค่ะแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
location ดีท่องเที่ยวได้ง่ายนะคะ
ดูรีวิวจบแล้ว
ดูรีวิวจบแล้วน้องๆ คนไหนมีคำถามอยากฝากถึงพี่ๆ OEG
หรืออยาก request ขอให้รีวิวงานไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
และกด subscribe ให้พี่ๆด้วยนะ บ๊ายบาย